ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าทง ใจขี้ข้านกลางบ้านกะว่าดงสันหลอกว่าพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องปองบายสู่สุคน มื้อนี้ลุงสันต์ พาแดกสิพามากินซุปหน่อไม้พี่น้อง ซุปหน่อไม้อีสานบ้านเฮานี่ล่ะแล้วก็ไส้ตันหมูพี่น้อง มีมีผักแกมก็คือ ไอ้อันนี้ก็น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ มัก มักข้าวผู้เลยครับเนี่ย มะละของกับแกม พระอีตูแล้วจะเขากระแทงครับ พระอีตูผักซีลาวเขาก็ซุปซุปหน่อไม้ครับพี่น้อง มื้อนี้ ลุงสันสิพา พี่พาน้อง มากินซุปหน่อไม้เอาแซ่บๆพี่น้องเนาะ เอาเอาแบบ กินแล้วอยากน้ำเลยแหละพี่น้อง ก่อนอื่นพี่น้องลุงสันขออนุญาตก่อนนี่มาเนี่ย น้อยหนึ่งครับ พอกินข้าวแซ่บเป็นกระไส พอตัวพอตัวเขาลงคอคนว่า อืมเอาเจ้าน้อยพี่น้องนี่เนาะพี่น้องบ่ว่ากันพี่น้องเนาะขออภัยนิดนึงพี่น้อง ยาพี่น้องยาเอ้ย ผมไม่น่าเออดอกยาครับ เอามือละนิดจิตแจ่มใสนะครับอย่ากินให้มันเดือดร่างครับเอาหน่อยน้อย ว้ายพี่น้องเอ้ย หอนทองบูบูบัดเนี่ย ถึงยาครับพี่น้องบัดเนี่ย น้ำจิ้มหน่อยพี่น้อง ใส่พ่อทหารเลยพี่น้องใส่ตันเนี่ยลุงสัน บทห่วง เตรียมมีดมาทำพี่น้องไม่ต้องย่านเตรียมมีดมาหั่น เอาลองหั่นเบิ่งก่อนนะ โอ้เปื่อยอยู่ครับพี่น้อง คำแรกก็เดินมาคำกับแก้มนี่เมื่อกี้ไปไปเดี่ยวนะเอากับแก้มพี่น้อง อืม เปื่อยครับพี่น้อง ลุงสันขออนุญาตพี่น้องเด้อง่ายพักออกจังหน่อย อืม ง่ายไม่ใส่จานนี้ไว้ เขาก็ไม่ได้พี่น้อง กินกับเขาน้ำลุงสันว่า อืม ซุปซุปน้ำใหม่เจียไงครับเนี่ย เจียไงเป็นซุปให้กินลงคลิปผมนะ พี่น้องแซ่บๆน้ำกันพี่น้องมามา ซุปน้ำใหม่กับพ่ออีตู้พี่น้อง มาละหน่อย แจ่มหมูพี่น้องแจ่มใส่ใส่ตันหมู ผักกำนี้พี่น้องเอ้ย หอมเผากันน้ำลำเลย ใส่หมูจะกินไม่รู้พี่น้อง โลกกลัวพี่น้องใส่หมู หั่นไปก่อน ใส่ตันพวกไงเหมือนเนี่ย ต้มเปื่อยอะไรพี่น้องกรุบๆเลย เมื่อค่ำเนี่ยอดบ่ได้พี่น้อง เพื่อพี่น้องเอ้ยเพื่อผู้สู่ทุกคน มาแสบน้ำกันมานัวน้ำกันพี่น้อง คำตาตีคำแสบเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อไอ้เพื่อไส้ นะครับ ผักซีลาวเขามีเลยพี่น้อง ที่ผ่านมาลุงสันก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ที่เขาเบิ่งเขากดติดตามถือใจให้ลุงสัน พาแดก เบิดสู่คนนะครับเด้อ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ลุงสันขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ ที่เขาเบิ่ง ให้กำลังใจลุงสัน ใส่กับเปื่อยๆพี่น้อง ต้มเปื่อยดีครับ เก็บกินเก็บกินพี่น้องบ่ได้พริกเด้พังมะระพี่น้องมะระน้อย ผมจะว่าลูกท่านกินพริกว่าคือเก่งเนี่ยว่าแม่นนี่ครับมะระน้อย โอ้ ตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้อง เพิ่ยตูโรดพี่น้องเพิ่ยตูคุยโรด หืม หืม ถือมีดมาอีกแล้วพี่น้องบ่ต้องย่าน ลุงสันต์หั่นไส้ตัน บ่ได้เอามา หยังครับหั่นไส้ตัน มาพี่น้องมา ลุงสันก็ ฝากเรื่องพี่น้องเด้อฝากกดติดตามลุงสันต์ พาแดกฝากทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ฝากพี่น้องผู้ที่กดติดตามเลือกว่าเขาเบิ่งเสียเวลาเขาเบิ่งลุงสันแล้วกดติดตามลุงสันแล้ว ลุงสันขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ผู้จูทุกคนที่ให้ความ เมตตากับลุงสันกดเขาเบิ่งแล้วยังกดติดตามอีก ท้ายคลิปนี้กูไม่ยังครับ ลุงสันขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ